วันที่นวลคิดว่าเป็นแค่เช้าธรรมดาของแม่ค้าข้าวแกง กลับกลายเป็นวันที่อดีตที่เธอหลีกหนีมานาน เดินกลับมาหาเธอถึงหน้าร้าน พร้อมความจริงที่อาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เมื่อชายแปลกหน้าปริศนาปรากฏตัว พร้อมรูปถ่ายที่เธอไม่คิดว่าจะได้เห็นอีก เส้นทางวาสนาของเธอก็เริ่มสั่นสะเทือนตั้งแต่วินาทีนั้น และสิ่งที่เขาพาเธอไปเห็นในอาคารร้าง คือความลับสุดท้ายที่ไม่มีใครคาดคิด ถ้าคุณอยากรู้ว่าวาสนาแม่ค้าข้าวแกงแท้จริงพาเธอไปพบอะไร คุณต้องฟังเรื่องนี้จนจบด้วยหัวใจที่มั่นคงกว่าเดิม แสงเช้าสีทองสาดกระทบป้ายร้านข้าวแกงเก่าๆของนวลริมตลาดสด กลิ่นน้ำพริกแกงลอยออกมาจากหม้ออั้นๆคลุกเคล้ากับไอควันจากเตาถ่าน เสียงตะหลิวกระทบกระทะดังสม่ำเสมอเหมือนจังหวะหัวใจที่พยายามเข้มแข็ง นวลยืนคนแกงเผ็ดพร้อมปาดเหงื่อที่ซึมตามขมับ ความร้อนของเตาลอยวนรอบตัวจนรู้สึกแสบผิว แต่สายตาของเธอยังจับจ้องลูกค้าที่เริ่มทยอยเดินเข้ามา เช้านี้ตลาดคึกคักกว่าปกติ เสียงคนเรียกซื้อของดังปนกับเสียงรถเข็นที่เสียดสีกับพื้นคอนกรีต นวลยิ้มทักลูกค้าประจำที่เดินเข้ามาเลือกกับข้าวในถาดสเตนเลสที่เงาวับ ทันใดนั้นชายแปลกหน้าคนหนึ่งยืนมองร้านของเธออยู่นาน สายตาของเขานิ่งลึกจนทำให้นวลรู้สึกไม่สบายใจ มือของเธอชะงักเมื่อเห็นว่าเขามองตรงไปที่หม้อแกงหม้อใหญ่ที่สุด เขาไม่ยอมขยับ ไม่ยอมพูด เพียงยืนจ้องราวกับกำลังชั่งใจอะไรบางอย่าง นวลรู้สึกแปลกในอก ราวกับลมร้อนจากเตาถ่านไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้หายใจติดขัด เธอกล่าวเชื้อเชิญด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่เขายังไม่ตอบ กลิ่นพริกแกงที่เคยหอมกลับรู้สึกขมปลายจมูก เสียงคนรอบข้างเริ่มเบาลงจนเหมือนทั้งตลาดเหลือเพียงเธอกับเขา หัวใจของนวลเต้นหนักขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ ชายคนนั้นจึงก้าวเข้ามาใกล้ ช้ามาก นิ้วของเขาลากผ่านขอบถาดสเตนเลสเหมือนกำลังทดสอบบางอย่าง นวลเผลอก้าวถอย มือที่ถือทัพพีสั่นเล็กน้อยเพราะความไม่แน่ใจ ความร้อนจากหม้อแกงลอยปะทะหน้าแต่ท้องกลับเย็นวูบ เขาเงยหน้า มองตรงเข้ามาในดวงตาของเธอ เสียงทุ้มของเขาเปล่งออกมาช้าและหนัก ประโยคนั้นทำให้นวลตัวแข็ง ลมหายใจสะดุดกลางอก บรรยากาศตลาดที่วุ่นวายเหมือนหยุดนิ่งในเสี้ยววินาทีเดียว น้ำหนักของคำพูดนั้นกดลงบนหัวใจ จนเธอไม่รู้ว่าจะต้องตอบอย่างไร เพียงยืนนิ่งกับหม้อแกงที่เดือดพล่านอยู่ข้างกาย และในจังหวะที่เธอกำลังจะเอ่ยปากถามเขาขยับตัวอีกครั้ง สายตาเฉียบคมของเขาสะท้อนบางอย่างที่ทำให้นวลยิ่งหวั่นไหว เรื่องที่เขากล่าวถึงทำให้อดีตบางช่วงพลันหวนกลับมาในหัว ราวกับกลิ่นแกงร้อนกำลังพาเธอกลับไปสู่วันที่ไม่อยากระลึกถึง เธอกำทัพพีนั่น เสียงเตาไฟดังแตกประทุ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดกว่าเสียงตลาดทั้งแถบ และก่อนที่นวลจะหาคำตอบทัน เขาเอื้อมมือมาหยุดตรงต่อหน้าเธอ ความรู้สึกบางอย่างแผ่ซ่าน ทั้งกังวล ทั้งคาดเดาไม่ออก จังหวะนั้นเองที่นวลรับรู้ว่าเรื่องราวในวันนี้จะไม่เหมือนวันใดในชีวิตของเธอ แต่เธอไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จะเปลี่ยนวาสนาของแม่ค้าข้าวแกงธรรมดาไปอย่างไร มือของชายแปลกหน้าหยุดค้างอยู่ตรงหน้าเธอ นวลรู้สึกถึงแรงสั่นที่วิ่งขึ้นมาตามแขน เธอกลืนน้ำลายยากเย็นราวกับมีอะไรติดคอ เขาถอนมือกลับเล็กน้อย สายตายังตรึงแน่นที่ใบหน้าของเธอ นวลไม่กล้าขยับแม้แต่ปลายเท้า เสียงในตลาดเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่เหมือนอยู่ไกลเกินเอื้อม หัวใจของเธอยังเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เขาขยับริมฝีปาก เหมือนจะพูดอะไรบางอย่างที่สำคัญ นวลเฝ้ารอฟังด้วยความกดดัน แต่เขานิ่งไป สายตาไหววูบเหมือนลังเล บรรยากาศรอบตัวรัดแน่นจนแทบหายใจไม่ออก นวลสูดลมหายใจช้าๆ พยายามประคองสติที่สั่นไหว เธอกล่าวถามด้วยเสียงเบาแทบไม่ได้ยิน ชายคนนั้นหลุบตาลงมองหม้อแกง ไอร้อนลอยผ่านหน้าเขาเป็นเส้นบางๆ เงาสะท้อนในถาดสเตนเลสดูสั่นไหวตามหัวใจของนวล เขากล่าวออกมาในที่สุด น้ำเสียงทุ้มต่ำแต่หนักแน่น ประโยคนั้นทำให้นวลคิ้วกระตุกเล็กน้อย เธอไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร หรือทำไมจึงพูดเช่นนั้น แต่ความรู้สึกหนักอึ้งกลับจมหัวใจเธอลง เขาก้าวถอยห่างหนึ่งก้าว ไม่มากพอจะทำให้นวลโล่งใจ แต่ใกล้พอที่กลิ่นเหงื่อของเขาลอยมากระทบปลายจมูก นวลมองสีหน้าของเขา มันเต็มไปด้วยความกดดันบางอย่างที่อ่านไม่ออก เหมือนเขากำลังวิ่งหนีความจริงที่ไม่อาจหนีพ้น เสียงเด็กขายผักตะโกนเรียกลูกค้า นวลสะดุ้งเฮือกเล็กน้อย ชายแปลกหน้ามองปฏิกิริยานั้นด้วยสายตาคาดเดา ตะหลิวในมือเธอสั่นอีกครั้ง กลิ่นแกงเริ่มแรงขึ้นจนแสบจมูก แต่นวลรู้ว่าไม่ใช่เพราะพริก มันเป็นความตึงเครียดที่กำลังกัดกินอากาศรอบตัว เหมือนทุกอย่างกำลังบีบคอเธอช้าๆ ชายคนนั้นยังคงไม่ไปไหน เขาหายใจลึก เตรียมจะกล่าวอีกครั้ง นวลเผลอเกรงตัวรอรับคำพูดนั้น แต่ทันทีที่เขาอ้าปาก เสียงลูกค้าที่เพิ่งเดินเข้าร้านดังขึ้น ชายคนนั้นจึงหยุดกลางประโยค นวลหันไปต้อนรับลูกค้า มือยังสั่นเล็กน้อย เธอตักแกงให้ลูกค้าด้วยความระวังจนผิดปกติ ลูกค้ามองหน้าเธอ อาจเพราะเห็นความผิดแปลกในแววตา แต่ก็ไม่ได้กล่าวอะไร นวลส่งจานแกงให้ลูกค้า ยิ้มบางๆที่ฝืนแสดงออก หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด เมื่อเธอหันกลับมา ชายแปลกหน้ายังยืนอยู่ที่เดิม เหมือนกำลังรอจังหวะเพียงอย่างเดียว เขามองไปยังหม้อแกงอีกครั้ง ราวกับมีคำตอบบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น นวลยิ่งสับสนจนคิ้วขมวดแน่น เขากล่าวสั้นๆ แต่ทุกคำเหมือนมีน้ำหนักเท่าก้อนหิน นวลเกือบทำทัพพีหลุดมือ ชื่อที่เขาพูดออกมา คือชื่อที่เธอไม่คาดว่าจะได้ยินอีกในชีวิต นวลยืนนิ่งเหมือนร่างไร้วิญญาณ ลมพัดผ่านช่องตลาด ทำให้ผ้ากันเปื้อนของเธอพลิ้วเบาๆ แต่ร่างของเธอยังไม่ขยับ เขามองลึกลงในดวงตาของเธอ เหมือนต้องการยืนยันบางสิ่ง นวลรู้สึกว่าหัวใจกำลังเต้นผิดจังหวะ เธอถามเขาเบาๆ ถามว่าทำไมถึงพูดชื่อนั้น แต่เขาเพียงส่ายหน้าเบาๆ คำถามที่เธอต้องการคำตอบ ยิ่งทำให้บรรยากาศเข้มข้นขึ้น จนแม้แต่ไอร้อนจากหม้อแกงยังดูเบาบางลง เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง นวลลอบกลั้นหายใจ สายตาของเขาคมชัดจนเธอรู้สึกเหมือนถูกทะลุใจ เสียงตักข้าวของแม่ค้าข้างร้านดังขึ้น เหมือนสัญญาณให้เธอรู้สึกตัว แต่ความฝืดเคืองในอกยังไม่จางไป ชายคนนั้นก้มลงหยิบถุงข้าวเปล่าขึ้นมา แต่ไม่ใช่เพื่อซื้อของ มันเหมือนเป็นเพียงข้ออ้างให้เขาอยู่ใกล้เธอ เขากล่าวช้าๆ ว่ามีเรื่องหนึ่งที่เขาต้องบอก นวลขยับนิ้วมือเกร็งแน่นด้วยความกลัวปนสงสัย เสียงในตลาดเริ่มเงียบลงอีกครั้ง ราวกับทุกอย่างกำลังเปิดทางให้คำพูดของเขา นวลมองหน้าเขาโดยไม่กระพริบ เขาสูดลมหายใจลึก เหมือนเตรียมใจก่อนเปิดเผยสิ่งสำคัญ นวลรู้ว่าคำพูดต่อไปนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอ เขาเอ่ยชื่อเมืองหนึ่ง เมืองที่นวลไม่อยากหวนคิดถึง เพราะมันเต็มไปด้วยความหลังที่เจ็บปวด ขาของเธออ่อนแรง เธอจับขอบโต๊ะไว้แน่นเพื่อไม่ให้ล้ม ชายคนนั้นเห็นและขยับเข้ามาประคองเล็กน้อย นวลปัดมือเขาออก ไม่ใช่เพราะรังเกียจ แต่เพราะความสับสนยิ่งใหญ่เกินรับ เสียงเตาไฟลุกพรึบขึ้นหนึ่งครั้ง เหมือนประกาศความตึงเครียดให้ชัดขึ้น ไอร้อนปะทะแก้มจนเธอรู้สึกชา เขามองเธออีกครั้ง ดวงตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ เหมือนเขาต้องพูดเรื่องนี้ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร นวลส่ายหน้าเบาๆ เหมือนอยากหยุดทุกอย่างไว้ตรงนี้ แต่ชายคนนั้นไม่ยอมถอย เขากล่าวสิ่งที่ทำให้ลมหายใจของเธอขาดห่วง คำพูดนั้นกระแทกหัวใจจนเธอรู้สึกเจ็บวาบ เหมือนอดีตทั้งก้อนกำลังพุ่งกลับมาชนเธอ เธอถอยไปหนึ่งก้าว ช้าๆ แต่เต็มไปด้วยแรงสั่นที่วิ่งขึ้นจากฝ่าเท้า เขามองอาการของเธออย่างเข้าใจ แต่ไม่หยุดพูด เหมือนเขาต้องการความจริงในวันนี้ให้จบลง นวลหายใจขัด ฝ่ามือร้อนเผาจนเหงื่อซึม เธอกล่าวเสียงสั่นว่าขอให้เขาหยุดก่อน แต่เขาไม่หยุด กลับเอื้อมมือมาวางเบาๆบนถาดสเตนเลส เหมือนเขากำลังวางความจริงหนึ่งลงบนโต๊ะชีวิตของเธอ นวลตัวแข็ง ไม่รู้ควรทำอย่างไรต่อ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหมุนช้าลง เขาเอ่ยอีกประโยค ประโยคนั้นทำให้โลกของเธอหยุดนิ่ง หัวใจเธอเหมือนถูกบีบจนเจ็บลึก ลูกค้าหลายคนเริ่มชะงักมองสองคนด้วยความสงสัย แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ เพราะบรรยากาศตรงหน้าหนักอึ้งเกินทน นวลพยายามพูด แต่เสียงออกมาเบากว่าที่คิด เธอถามเขาอีกครั้งว่าทำไมต้องมาหาเธอ เขาไม่ตอบทันที แต่เงียบ เงียบจนเสียงไอน้ำจากหม้อแกงดังชัดขึ้น นวลรู้สึกเหมือนเวลาถูกยืดออก ทุกวินาทีเจ็บปวดกว่าครั้งก่อน ชายคนนั้นมองเธอด้วยสายตาเหมือนคนแบกโลกทั้งใบ เขากล่าวในที่สุด คำตอบที่หลุดออกมาทำให้นวลแทบยืนไม่ไหว มันเป็นคำที่เธอไม่อยากได้ยินมากที่สุด เธอจับผ้ากันเปื้อนนั่น ปลายนิ้วเย็นเฉียบ แต่อกกลับร้อนจนแสบ ชายคนนั้นยืนนิ่ง รอปฏิกิริยาของเธอ ราวกับสิ่งที่เขาพูดคือการตัดสินชะตาบางอย่าง นวลหลับตา ลมหายใจสั่นไหว ความจริงที่เขาพูดทำให้รายละเอียดของอดีตผุดขึ้นมาทีละภาพ เมื่อเธอลืมตา เขายังยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมคำพูดที่ยังไม่ได้กล่าวต่อ และในวินาทีนั้นเอง ชายแปลกหน้าก็ก้าวเข้ามาใกล้เธอกว่าเดิม สายตาของเขาบอกชัดว่าเรื่องจริงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แต่ยังไม่มีคำใดหลุดออกจากปากเขา เหมือนช่วงต่อไปกำลังทับซ้อนอยู่บนลมหายใจเดียว และนวลก็รู้ว่าเรื่องที่เขานำมา กำลังจะเปลี่ยนวาสนาของเธอไปอย่างไม่มีวันย้อนกลับ และทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ยังไม่มีผู้ใดคาดเดาได้เลย เขาเอียงตัวเข้ามาใกล้จนเธอรู้สึกถึงแรงลมหายใจของเขา นวลยืนนิ่งร่างกายแข็งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก ดวงตาของเขาฉายแววลังเลเพียงเสี้ยววินาที แต่ก็กลับมาแน่วแน่เหมือนเดิม สายตานั้นหนักจนเธอไม่สามารถหลบได้ เขากล่าวเสียงต่ำว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับคนที่เธอรักที่สุด คำพูดนั้นทำให้ร่างของเธอชาไปทั้งแถบ เธอพยายามจะพูดแต่ริมฝีปากกลับไม่ขยับ เขาไม่รอให้เธอถาม เขากล่าวว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อคืน บางอย่างที่ไม่สามารถปล่อยผ่านได้อีกต่อไป นวลขยับนิ้วที่สั่นอยู่ข้างลำตัว ความกลัวค่อยๆไต่ขึ้นมาจากท้อง แต่เธอยังคงจ้องเขาอย่างต้องการคำอธิบาย ชายคนนั้นมองซ้ายขวา ราวกับกลัวว่าจะมีใครได้ยิน เขาก้มหน้าเข้ามาใกล้จนเธอรู้สึกถึงแรงอุ่นจากลมหายใจของเขา เขากล่าวช้าๆว่าคนคนนั้นหายไป คำว่าหายไปทำให้นวลตัวแข็ง เธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหายไปในทันที นวลเผลอเอื้อมมือจับขอบโต๊ะ ปลายนิ้วเย็นราวกับจุ่มลงในน้ำแข็ง เธอพยายามพูดว่าเป็นไปไม่ได้แต่เสียงกลับสั่นจนฟังแทบไม่รู้เรื่อง เขากล่าวย้ำว่านี่ไม่ใช่ข่าวลือ เขาเห็นเหตุการณ์บางส่วนด้วยตาของเขาเอง ดวงตาของเขาสั่นเล็กน้อยเหมือนยังไม่ลืมภาพนั้น นวลรู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนช้าลง เสียงในตลาดพร่าเลือนจนแทบไม่ได้ยิน เธอพยายามตั้งสมาธิแต่ทุกอย่างเริ่มเบลอไปหมด เขาเอ่ยชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง ชื่อที่ทำให้นวลหายใจไม่ออกในเสี้ยววินาที เธอแทบจะล้มลงถ้าไม่ได้จับตัวไว้นั่น นวลถามเขาว่าแน่ใจหรือไม่ เขาพยักหน้าช้าๆ ความหนักในแววตาของเขายืนยันได้ชัดเจนว่าเขาไม่ได้โกหก เขาบอกว่าสิ่งที่หายไปไม่ได้มีเพียงคน แต่มีบางอย่างที่สำคัญไม่แพ้กัน นวลยืนนิ่งความไม่แน่ใจวิ่งวุ่นอยู่ในหัว เธอถามว่ามันหมายความว่าอะไร เขาตอบว่าเธอจะต้องเห็นด้วยตาของตัวเอง เพราะคำอธิบายใดๆก็ไม่ทำให้เข้าใจได้เท่าการไปดูสถานที่จริง นวลกระพริบตาที เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงต้องเกี่ยวข้องอีก แต่คำพูดของเขาทำให้เธอไม่มีทางหลีก เขากล่าวว่าเธอคือคนสุดท้ายที่บุคคลนั้นพบเจอ ประโยคนี้เหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก นวลสะดุ้งจนทัพพีที่วางอยู่ใกล้ๆสั่นตามมือของเธอ เธอส่ายหน้า บอกว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่เขามองเธอด้วยสายตาที่บอกว่าเขาไม่เชื่อ เขาย้ำว่ามีคนเห็นเธอคุยกับบุคคลนั้นเมื่อวาน เห็นชัดเจนในช่วงที่ตลาดกำลังจะปิด นวลใจหายว่าเพราะคำพูดนั้นไม่ใช่เรื่องโกหก เธอจำได้ แต่เธอไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ความกังวลเริ่มบีบคอจนรู้สึกหายใจลำบาก เขากล่าวว่าเวลาไม่เหลือมาก เขาต้องการให้เธอไปกับเขาเดี๋ยวนี้ ก่อนที่เรื่องจะลุกลามเกินควบคุม นวลมองร้านข้าวแกงของตัวเอง หม้อแกงที่เดือดอยู่ยังส่งไอร้อนขึ้นมาจางๆ แต่ความอบอุ่นจากหม้อไม่สามารถปลอบเธอได้เลย เธอกล่าวว่าเธอไปไม่ได้ ลูกค้าจะมา ร้านยังเปิดอยู่ เขาตอบว่าชีวิตคนสำคัญกว่า ประโยคนี้แทงใจเธอจนเจ็บลึก เธอไม่รู้ว่าจะปฏิเสธได้อย่างไร เขาลดเสียงลง บอกว่าถ้าเธอไม่ไปเขาจะต้องบอกทุกอย่างกับคนอื่น บอกสิ่งที่ทำให้เธออาจต้องเผชิญเรื่องที่หนักกว่าเดิม นวลเงียบ คำขู่ของเขาไม่ได้ดังหรือรุนแรง แต่เต็มไปด้วยความจำเป็นที่เธอไม่สามารถเพิกเฉยได้ เขาก้าวถอยหนึ่งก้าว ให้เธอมีพื้นที่หายใจ แต่สายตาของเขายังจับจ้องไว้เหมือนเดิม นวลรู้สึกว่าตัวเองถูกบีบให้ตัดสินใจ ทั้งที่ยังไม่รู้เรื่องทั้งหมด ความกลัวและความไม่แน่ใจพันกันจนแยกไม่ออก เธอมองเขาอีกครั้ง เห็นความเร่งด่วนชัดเจนในสีหน้า เขาเองก็ไม่ได้สบายใจกับสถานการณ์นี้เลย เขากล่าวว่าอีกไม่นานจะมีคนมาที่ตลาดนี้ คนที่ตามหาความจริงเหมือนกัน และถ้าพวกนั้นพบเธอก่อนเธออาจไม่มีโอกาสพูดอะไรเลย นวลรู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่าง คำพูดนั้นทำให้เธอรีบหายใจแรง เธอไม่เคยคิดว่าสถานการณ์จะใหญ่ถึงขนาดนี้ เขาบอกว่าเธอต้องตัดสินใจตอนนี้ เพราะเวลาที่เหลือน้อยลงทุกวินาที นวลมองไปรอบๆและพบว่าตลาดเริ่มเงียบลงอย่างประหลาด เสียงผู้คนลดลง แม้จะยังมีคนเดินผ่านแต่บรรยากาศกลับหนักกว่าปกติ เหมือนทุกคนรับรู้ถึงบางสิ่งที่กำลังใกล้เข้ามา เขากล่าวว่ารถของเขาจอดอยู่ไม่ไกล เพียงเดินออกจากตลาดไป3 ช่วงตึก เขาจะอธิบายทุกอย่างระหว่างทาง นวลกระพริบตาหนักหลัก พยายามรวบรวมความกล้าในอก เธอรู้ว่าตนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แล้ว เธอมองหม้อแกงที่เดือดอยู่ครั้งสุดท้าย เหมือนมองบางอย่างที่คุ้นเคยมาทั้งชีวิต แต่ตอนนี้กลับไม่รู้ว่าจะได้กลับมายืนตรงนี้อีกหรือไม่ ชายคนนั้นยื่นมือมาทางเธอ ไม่ใช่เพื่อจับ แต่เพื่อบอกว่าเธอสามารถเดินตามไปได้ นวลลังเลเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่เธอจะสูดลมหายใจลึก และก้าวออกจากหลังโต๊ะเป็นครั้งแรกในเช้าวันนั้น เขาหันหลังเดินนำ นวลเดินตามช้าๆ หัวใจหนักราวกับมีก้อนหินผูกอยู่ กลิ่นอาหารในตลาดจางหายไป แทนที่ด้วยความเงียบที่กดทับทุกย่างก้าว เธอไม่รู้ว่าจะเจออะไรต่อจากนี้ แต่เธอรู้ว่าทุกก้าวที่ก้าวออกไปกำลังพาเธอเข้าใกล้ความจริงที่เปลี่ยนชีวิตของเธอ และไม่มีทางย้อนกลับได้อีก เมื่อเดินมาถึงปากทางตลาด เขาหยุดกระทันหัน จนเธอเกือบเดินชนหลังของเขา เขามองไปด้านหน้า แววตาเปลี่ยนเป็นความระแวดระวัง นวลมองตามและเห็นเงาของคนสองสามคนยืนอยู่ไกลๆ เขาหันมาหาเธอ กล่าวเพียงคำเดียว คำที่ทำให้เธอรู้ว่าทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นจริงๆแล้ว และนวลก็รู้ทันทีว่า สิ่งที่รออยู่เบื้องหน้า จะเปลี่ยนวาสนาของเธอไปมากกว่าที่เธอเคยจินตนาการทั้งชีวิต เขากล่าวคำว่าอย่าขยับ นวลตัวแข็งทันทีเหมือนเลือดหยุดไหล หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกชัดถึงขมับ ชายคนนั้นยกมือขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่เพื่อป้องกัน แต่เพื่อส่งสัญญาณให้เธออยู่นิ่งที่สุด นวลมองเงาคนสามคนที่ยืนอยู่ไกลๆ พวกเขายืนเฉยแต่ท่าทางกลับแฝงความตั้งใจบางอย่าง เหมือนกำลังรอให้ใครสักคนก้าวพลาดเพียงนิดเดียว เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอ เอ่ยเสียงเบาว่าให้เดินตามเขาช้าๆ ไม่ต้องหันมองด้านหลัง นวลพยักหน้าเบาๆโดยไม่ออกเสียง ลมหายใจของเธอสั่นเป็นจังหวะสั้นๆ แต่ขากลับหนักเหมือนมีโซ่ล่องหนพันไว้ เขาเดินนำไปข้างหน้า ฝีเท้าของเขานิ่งและมั่นคง นวลเดินตามโดยพยายามควบคุมไม่ให้เท้าสะดุด เสียงตลาดเบื้องหลังค่อยๆเลือนหาย แทนที่ด้วยความเงียบที่หนาแน่นราวกับกำแพง นวลเริ่มรู้สึกได้ถึงสายตาของคนไกลๆที่จับตามอง เธอไม่กล้าหันกลับไป ไม่กล้าคิดว่าเป็นใคร เพียงแต่เดินตามหลังชายคนนั้นเหมือนเส้นทางนี้เป็นเพียงทางเดียวที่เหลืออยู่ เมื่อเดินพ้นจากช่องแคบของตลาด ลมเย็นจากถนนใหญ่ก็พัดเข้ามาปะทะหน้าเธอ แต่กลับไม่ช่วยให้เธอรู้สึกผ่อนคลายแม้แต่น้อย เขาหยุดอีกครั้ง หันหน้ามามองเธอ สายตาบอกให้เธอตั้งสติและระวัง นวลพยักหน้า เธอรู้ว่าไม่มีเวลาสำหรับคำถามใดๆ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเร่งด่วนจนเธอรู้สึกได้ทั่วสันหลัง เขาชี้ไปยังรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ริมถนน รถเก่าหน่อยแต่ดูพร้อมใช้งาน เหมือนเป็นรถที่ถูกเตรียมไว้สำหรับสถานการณ์เช่นนี้โดยเฉพาะ นวลกลืนน้ำลาย รู้สึกเหมือนปลายเท้าเริ่มชา แต่ก็ยังเดินไปตามทิศที่เขาบอก ขณะที่เข้าใกล้รถ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าบางอย่างอยู่ไม่ไกล เธอไม่กล้าหันไปแต่รู้ว่ามีคนกำลังเร่งฝีเท้ามาทางนี้ เขารีบเปิดประตูรถให้เธอ บอกให้เธอขึ้นอย่างเร็วที่สุด น้ำเสียงแม้จะยังเบาแต่เปลี่ยนเป็นจริงจังขึ้น นวลขึ้นไปนั่งโดยไม่คิดแม้สักวินาที มือของเธอเย็นจนต้องกอดตัวเองนั่น เธอไม่รู้ว่ากำลังหนีอะไรแต่รู้ว่ามันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาปิดประตูดังปัง แล้ววิ่งอ้อมไปขึ้นฝั่งคนขับ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นทันทีที่เขาบิดกุญแจ รถเคลื่อนตัวออกจากที่จอดอย่างรวดเร็ว นวลมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเงาคนสามคนนั้นหันตามรถราวกับพวกเขาเองก็รู้ตัว เธอสูดลมหายใจลึก แต่ลมหายใจกลับสั่นจนแทบจะกักไว้ไม่อยู่ มือที่วางบนตักเริ่มสั่นจนเธอต้องกดมันไว้ ชายคนนั้นจับพวงมาลัยนั่น สายตาไม่ละไปจากถนนแม้เสี้ยวเดียว บรรยากาศในรถเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่หนักยิ่งกว่าด้านนอก นวลถามเขาเบาๆว่าเกิดอะไรขึ้น เขาไม่ตอบในทันที เหมือนกำลังเลือกว่าอะไรควรพูดก่อน ท้ายที่สุดเขากล่าวว่าเธอยังไม่ปลอดภัย คำนี้ทำให้ลมหายใจเธอสะดุดอีกครั้ง เธอรู้ว่าความกลัวที่กำลังกัดกินใจไม่ได้เกินจริงเลย เธอถามว่าใครคือคนที่ตามมา เขาส่ายหน้าเบาๆ บอกว่าไม่ใช่เวลาที่จะเอ่ยชื่อใดๆ นวลหันมองกระจกหลัง เห็นเงารถคันหนึ่งตามมาในระยะห่าง หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทันที เขาเห็นเช่นกัน จึงเปลี่ยนเลนกระทันหัน รถสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงความเร็ว นวลยึดขอบเบาะลั่น แรงเหวี่ยงทำให้ตัวเธอเอนไปข้างๆ เธอกลืนน้ำลายยากราวกับคอแห้งผาก เขาบอกว่าเรื่องเมื่อคืนเกี่ยวข้องกับคนในรูป นวลสะดุ้ง มือของเธอแทบหลุดจากเบาะ เขากล่าวต่อว่าไม่ใช่แค่หายตัวไป แต่มีบางสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นที่สถานที่นั้น สถานที่ที่เขากำลังจะพาเธอไปดูด้วยตาตัวเอง นวลส่ายหน้าเบาๆ เธอไม่อยากกลับไปเกี่ยวข้องอีก แต่คำว่าต้องดูด้วยตาของตัวเองยังคงสะท้อนในหัว รถเลี้ยวเข้าสู่ถนนเส้นรอง การจราจรเบาลงแต่ความกังวลของเธอกลับหนักขึ้น เหมือนความเงียบสองข้างถนนกำลังกดทับจนเธอหายใจติดขัด เขาเหลือบมองเธอเพียงเสี้ยววินาที เหมือนต้องการตรวจดูว่าเธอยังรับไหวหรือไม่ แต่สายตาของเธอบอกทุกอย่างได้ชัดเจน เขาบอกเธอให้ทำใจไว้ เพราะสิ่งที่เธอจะได้เห็น อาจทำให้เธอไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้อีก นวลเม้มริมฝีปาก รู้สึกถึงแรงสั่นค่อยๆไต่ขึ้นมาตามร่าง แต่เธอรู้ว่าตอนนี้ไม่มีทางถอย รถวิ่งผ่านพื้นที่โล่งซึ่งไร้ผู้คน ท้องฟ้าขมุกขมัวเหมือนรู้ว่าจะเกิดเหตุบางอย่าง นวลกอดตัวเองแน่นขึ้นอีก เขากล่าวเบาว่าเธอคือกุญแจของเรื่องนี้ ประโยคนี้ทำให้เธอเงยหน้าขึ้นทันที ความตกใจและความงุนงงพุ่งขึ้นมาพร้อมกัน เขาไม่ขยายความ เพียงบอกว่าทุกคำตอบจะอยู่ที่ปลายทาง คำตอบที่เชื่อมเธอเข้ากับเหตุการณ์เมื่อคืนอย่างแยกไม่ออก รถชะลอความเร็วลงเมื่อเลี้ยวเข้าสู่เส้นทางแคบๆสองข้างทางเต็มไปด้วยทุ่งรกร้าง ลมพัดกระทบตัวรถจนเกิดเสียงวืดเบาๆ นวลรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง ความรู้สึกว่ากำลังเข้าใกล้สิ่งที่สำคัญขึ้นทุกนาที เหมือนฝีเท้าของชะตากำลังตามมาทัน โดยไม่มีทางหลบ เขามองถนนตรงหน้า แล้วกล่าวว่าเหลืออีกไม่ไกล เธอจะได้เห็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องมาตามหาเธอด้วยตัวเอง นวลหลับตา พยายามบังคับใจให้สงบ แต่ความกลัวกลับยิ่งทวีขึ้นเหมือนคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง ถนนด้านหน้าก็เปลี่ยนเป็นเส้นทางลูกรัง รถสั่นแรงขึ้นทุกครั้งที่ล้อกระแทกก้อนหิน นวลยึดเบาะลั่น ความร้อนในอกผสมกับความเย็นที่ไหลผ่านสันหลัง เหมือนร่างกายกำลังเตือนเธอถึงบางสิ่งที่กำลังรออยู่ เขาชะลอรถอีกครั้ง สายตาของเขาจดจ่อกับบางอย่างตรงหน้า นวลมองตามและเห็นเพียงเงารูปร่างของอาคารเก่าๆอยู่ลางๆ เขาบอกว่าเราใกล้ถึงแล้ว คำว่าใกล้ถึงทำให้เธอหายใจสะดุดทันที เธอรู้ว่าความจริงที่เธอไม่อยากพบกำลังรออยู่ที่นั่น เสียงเครื่องยนต์เบาลง รถค่อยๆเลี้ยวไปตามทาง นวลเริ่มเห็นรายละเอียดของสถานที่ชัดขึ้นทุกวินาที และเมื่อรถหยุดสนิท เขาหันมามองเธออย่างจริงจัง กล่าวว่านี่คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเมื่อคืน นวลตัวเย็น มือที่กอดตัวเองนั่นยิ่งสั่น เธอมองอาคารร้างตรงหน้าเหมือนมองอดีตที่ไม่อยากเผชิญ เขาบอกให้เธอลงจากรถ เสียงของเขาหนักแน่น ไม่มีทางเลือกอื่นเหลือ นวลกลืนน้ำลาย เธอเอื้อมมือไปเปิดประตูรถ ปลายนิ้วเย็นจนเกือบไร้ความรู้สึก อากาศด้านนอกพุ่งเข้ามาทันที ทั้งเย็นทั้งหลัก เหมือนกำลังประกาศว่าเธอกำลังจะได้รู้ความจริงที่ซ่อนเร้น เธอก้าวลงจากรถ เท้าสัมผัสพื้นดินแข็งและเย็น หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงกระแทกในอก เขายืนข้างรถ มองเธอราวกับต้องการให้เธอเข้มแข็งกว่านี้อีกนิด ก่อนจะเดินนำเข้าไปยังอาคารร้างตรงหน้า นวลสูดลมหายใจลึก รู้ดีว่าจากวินาทีนี้ไป ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทันทีที่เธอก้าวตามเขาเข้าไปในเงาของอาคาร เสียงลมหายใจของเธอก็หนักขึ้น เพราะในความมืดนั้น เธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า ความจริงที่เธอกำลังจะพบ ยังหนักหนาเกินกว่าที่เธอคาดคิดทั้งชีวิตของเธอเอง เขาเดินนำเข้าไปในอาคารร้างที่เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน นวลก้าวช้าๆทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระแวงและความเจ็บปวดที่กดทับหัวใจ กลิ่นฝุ่นเก่าและไม้ผุกละคลุ้งไปทั่วทำให้อดีตค่อยๆไหลย้อนกลับมาทีละภาพ เขาหยุดตรงกลางห้องโล่ง แสงแดดลอดผ่านช่องไม้แตกบนผนังส่องลงที่พื้นเป็นลำยาว ภาพนั้นทำให้หัวใจของเธอจมหนักลงอย่างประหลาด เขาหันมามองเธอ สีหน้าของเขาไม่ได้เรียกร้องความเชื่อใจ แต่เรียกร้องให้เธอกล้าพอที่จะรับฟังความจริงที่เหลือ เขาบอกว่าบุคคลในรูป คนที่เธอพยายามตัดออกจากชีวิต ไม่ได้หายไปเพราะโชคร้ายหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แต่จากการเลือกของเขาเอง นวลชมะ เธอรู้สึกเหมือนอาคารทั้งหลังสั่นไหว ความเงียบหนักขึ้นจนแทบกลายเป็นเสียงที่กดทับร่างของเธอ เขาอธิบายว่าเมื่อคืน ชายในรูปกลับมาที่นี่ สถานที่เดียวกับที่เขาและนวลเคยพบกันครั้งแรกเมื่อหลายปีก่อน เขาทิ้งจดหมายไว้หนึ่งฉบับ และจากนั้นก็เดินออกไปจากเมือง ตั้งใจไม่ต้องการให้เธอหรือใครตามหา ชายคนนั้นยื่นกระดาษซองเก่าให้เธอ นวลรับมันด้วยมือที่ยังคงสั่น เธอค่อยๆแกะซองท่ามกลางความเงียบที่ล้อมรอบ จดหมายเขียนด้วยลายมือที่เธอจดจำได้ ข้อความสั้นๆแต่คมกว่ามีดที่เคยบาดหัวใจเธอ เขาขอโทษที่ทำให้เธอเจ็บ เขาบอกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับชีวิตใหม่ที่เธอสร้างขึ้น และเขาเลือกจะเดินออกไป เพื่อให้เธอมีโอกาสมีความสุขจริงๆ นวลหลับตา น้ำตาไหลแม้เธอพยายามกลั้น ไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่เพราะความจริงที่ซ่อนอยู่ในจดหมายนั้นคือความรักที่ล้มเหลวของทั้งคู่ ชายที่พาเธอมาที่นี่มองเธอเงียบๆ เขาไม่ได้ปลอบหรือเร่งให้รีบตัดสินใจ เพียงยืนให้พื้นที่กับเธอในการรับความจริงทั้งหมด เธอพับจดหมายเก็บไว้ ไม่ใช่เพราะยังผูกพัน แต่เพราะเธอพร้อมจะวางมันลงเสียที นวลกล่าวเบาๆ ว่าตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาต้องตามหาเธอ ชายคนนั้นยิ้มจางๆ และบอกว่าเขาแค่อยากให้เธอได้ปิดปากแผลที่ค้างคา ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อเธอเอง ทั้งคู่เดินออกจากอาคารร้าง แสงแดดด้านนอกสว่างกว่าตอนที่เข้ามา เหมือนประกาศว่าทุกอย่างได้ผ่านไปแล้ว เสียงลมอุ่นพัดผ่าน นวลรู้สึกถึงความเบาสบายที่ไม่เคยสัมผัสมานาน ความเจ็บปวดไม่ได้หายไปทันที แต่เธอรู้ว่ามันจะไม่กัดกินเธออีก เมื่อทั้งคู่เดินกลับสู่ถนน ชายคนนั้นถามว่าเธออยากกลับตลาดเลยหรือไม่ นวลยิ้มบางๆ และตอบว่าใช่ร้านของเธอยังรออยู่ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่บรรยากาศในรถกลับเบากว่าเดิม เหมือนปลายทางของชีวิตเธอเริ่มชัดขึ้น เมื่อรถเคลื่อนออกมา นวลมองออกไปยังเส้นทางข้างหน้า รู้สึกถึงวาสนาใหม่ที่กำลังเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ ไม่ใช่วาสนาที่ใครกำหนด แต่เป็นวาสนาที่เธอจะสร้างเอง ด้วยมือของเธอ ด้วยหัวใจที่ผ่านรอยร้าวและกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง เรื่องราวทั้งหมดจบลงที่ตรงนี้ ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เธอพร้อมก้าวต่อ พร้อมหัวใจที่ยอมรับอดีต ให้อภัยตัวเอง และเดินไปสู่วันพรุ่งนี้อย่างมั่นคงที่สุดในรอบหลายปี